สวัสดีค่ะนิสิตทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่ 4 แล้วนะคะสำหรับ บทเรื่องทรัพยากรน้ำกับชีวิตมนุษย์นะคะ ถ้าสมมติใครมาเจอคลิปนี้นะคะแล้วยังไม่ได้ดู 1 2 3.1 แล้วก็ 3.2 นะคะให้ย้อนกลับไปดูก่อนนะคะ แต่ถ้าใครดูแล้วเรามาต่อกันเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราจะพูดถึงปัญหาทรัพยากรน้ำในประเทศไทยนะคะ จริงๆทุกคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วแหละว่าทรัพยากรน้ำในประเทศไทยเนี่ยปัญหาเกิดมาจากอะไรบ้างเยอะแยะเลยนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือ การขาดน้ำในฤดูแล้งนะคะ ประเทศไทยเนี่ยเราจะได้ยินข่าวอยู่บ่อยๆเลยพอช่วงฤดูแล้งนะคะ ช่วงที่ไม่มีฝนตกเนี่ยก็จะมี ประกาศเตือนนะคะ ภาวะแล้งช่วยกันประหยัดน้ำช่วยกันปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยนะคะ ในช่วงฤดูแล้งนะคะ มีปริมาณน้ำท่าอยู่เพียงแค่ 6-15% เท่านั้นเองนะคะ เนื่องมาจากว่าในช่วงฤดูฝนนะคะ บางที ก็ไม่สามารถเก็บกักน้ำได้มากเพียงพอนะคะ ที่จะนำมาใช้ในฤดูแล้งถัดไปทำให้เกิดสภาวะแล้งนะคะ เราจะได้ยินคำว่าฝนทิ้งช่วงกันบ่อยขึ้นนะคะคำว่าฝนทิ้งช่วงคืออะไร ถ้าเกิดเขาพูดมาปุ๊บเราจะได้ทราบเลยนะคะ ฝนทิ้งช่วงนะคะ ก็คือระยะเวลาที่มีปริมาณฝนตกเนี่ยไม่ถึง 1 มิลลิเมตรต่อวัน ติดต่อกันนาน 15 วันนะคะ ซึ่งภาวะฝนทิ้งช่วงเนี่ยนะคะ มักจะเกิดขึ้นได้มีโอกาสเกิดขึ้นมากนะคะ ในช่วงเดือนปลายเดือนมิถุนายนถึงประมาณต้นเดือนกรกฎาคมช่วงนี้นะคะ ทั้งนี้เนื่องมาจากว่าร่องความกดอากาศต่ำนะคะ ได้เลื่อนขึ้น นะคะ ไปทางทิศเหนือนะคะ อยู่พาดผ่านทางตอนใต้ของประเทศจีนนะคะ จากปกติมันจะต้องอยู่ต่ำพาดประเทศไทยแบบนี้นะคะ มันเลื่อนขึ้นนะคะ บวกกับว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยมีกำลังอ่อนลงนะคะ ฝนก็จะแทนที่มันจะต้องมีฝนตกในหน้าฝนนะคะ ก็ เกิดฝนทิ้งช่วงเกิดขึ้นนะคะ เราก็จะได้ยินคำนี้เริ่มบ่อยหนาหูขึ้นนะคะ อย่างเช่นช่วงที่ผ่านมานะคะ ประมาณสักประมาณเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็จะมีการเตือนฝนทิ้งช่วงนะคะ กรม กระทรวงเกษตรนะคะ ก็จะมีการเตือนให้เกษตรกรเนี่ยระวังฝนทิ้งช่วงด้วยนะคะ เกษตรกรเนี่ยเป็นอาชีพที่จำเป็นจะต้องดูพยากรณ์อากาศฝนฟ้านะคะ เป็นอย่างยิ่งนะคะ เนื่องจากว่าจะได้ คำนวณการปลูกพืชได้ถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาในปี 65 เนี่ยเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะคะ ก็จะมีการเตือนว่าเนี่ยระวังฝนทิ้งช่วงนะคะ ซึ่งมันจะเกิดได้ในทุกภูมิภาคเลย เช่นภาคเหนือนะคะ ก็มีกำแพงเพชร เชียงราย เชียงใหม่ นครสวรรค์ น่าน พิษณุโลก อะไรพวกนี้นะคะ ภาค อีสานก็จะเกิดขึ้นหลายจังหวัดเลยนะ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ นครพนม นครราชสีมา บึงกาฬ บุรีรัมย์นะ เลย ศรีสะเกษ อะไรพวกนี้นะคะ ในสีชมพูเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็จะมีโอกาสเกิดฝนทิ้งช่วงนะคะ รวมถึงภาคตะวันตกแล้วก็ตะวันออกด้วยนะคะ ในหลายจังหวัดนะคะ แล้วก็ภาคใต้พัทลุงกับสงขลานี่ที่กระทรวงเกษตรเขามีการเตือนนะคะ แล้วเขาก็เตือนเกษตรกรด้วยว่าถ้าเกิดฝนทิ้งช่วงแล้วควรทำอย่างไรนะคะ อย่างแรกที่ควรต้องทำคือปรับพืชที่ใช้น้ำเยอะนะคะ มาปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยแทนนะคะ เช่นพวกพืชไร่ พวกข้าวโพดนะคะ แล้วก็พวกพืชผัก พืชผักเนี่ยเป็นพืชที่มีอายุสั้นนะคะ ใช้น้ำ ในช่วงเวลาแค่ประมาณ 15-30 วันก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ ก็จะไม่เกิดความเสียหายมากนะคะ ในถ้าเกิดฝนทิ้งช่วงขึ้นมานะคะ แล้วก็ แนะนำให้เกษตรกรนะคะ มีการใช้วัสดุคลุมดินนะคะ เพื่อคลุมให้ผิวดินเนี่ยมีความชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ โดยใช้เศษวัสดุพืชนะ ฟางข้าวเศษหญ้านะคะ นอกจากเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินแล้วยังช่วยปกป้องความชื้นนะคะ ให้ดินมันชุ่มชื้นอยู่เสมอด้วยนะคะ แล้วก็ให้เฝ้าระวังแปลงปลูกของเรานะคะ หมั่นตรวจแปลงอยู่เสมอนะคะ ว่าตรงไหนเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะคะ ก็จะได้จัดการอย่างทันท่วงที แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ให้ติดตามสถานการณ์น้ำจากหน่วยงานรัฐแล้วก็เอกชนนะคะ ว่าเขามีการเตือนอะไรนะคะ เราจะได้รู้ทันท่วงทีเนาะนะคะ ปัญหาที่2นะคะ ที่ตามมากับฝนแล้งก็คือน้ำท่วมในทุกคนรู้กันเลยนะคะ ปริมาณน้ำท่าในน้ำฝนในช่วงหน้าฝนนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่ามีมากในน้ำท่าทั้งปีนะคะ 100% เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนประมาณ 80-90% แล้วนะคะ ประเทศไทยประสบปัญหาเรื่องการกระจายน้ำฝนแหละ นะคะ มีปริมาณน้ำฝนเยอะก็จริงนะคะ 1,500 มิลลิเมตรต่อปีค่อนข้างเยอะ แต่ว่า น้ำฝนส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเกิดขึ้นเพียงแค่ในฤดูฝนเท่านั้นนะคะ ก็เลยทำให้ฤดูแล้งเราเกิดปัญหา ฤดูฝนก็เกิดน้ำท่วมนะคะ ปริมาณน้ำฝนที่มากจนเกินไปนะคะ รวมถึงสภาวะ อันเนื่องมาจากสภาวะโลกร้อนเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดสภาวะน้ำท่วมนะคะ เกิดอุทกภัยในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะ แล้วก็เราก็จะได้ยินคำว่าน้ำท่วมฉับพลันมากขึ้นทุกปีด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าคำว่าน้ำท่วมฉับพลันคืออะไรนะคะ น้ำท่วมฉับพลันนะคะ คือการเกิดน้ำท่วมอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เกิดขึ้นเนื่องมาจากฝนตกที่หนักมากนะคะ แล้วก็รวมถึงที่ดินอิ่มตัวด้วยน้ำนะ อุ้มน้ำไว้ไม่ไหว ยังไงถึงจะเรียกว่าเป็นน้ำท่วมฉับพลันนะคะ คือมันจะเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ ฝนจะตกมาอย่างหนักนะคะ แล้วก็จะเกิดน้ำท่วมเร็วมาก ลักษณะการท่วมจะท่วมไม่นานค่ะ จะขังเพียงแค่บางที่ก็จะประมาณ1คืน2คืน หรือไม่เกิน1เดือนนะคะ ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แล้วลดเนี่ยเขาเรียกน้ำท่วมฉับพลันนะคะ มีความแรงของน้ำค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเดายาก จะเกิดในทิศทางไหนค่อนข้างยากนะคะ ปัจจัยที่จะส่งผลต่อน้ำท่วมฉับพลันนะคะ ก็ได้แก่น้ำฝนแน่นอนนะคะ ทั้งความเข้มของฝน แล้วก็ระยะเวลาที่ฝนตกด้วย ถ้าเกิดตกหนักนะคะ มีความเข้มมาก ตกนานก็จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันนะคะ รวมถึงสภาพดินด้วยนะคะ ถ้าดินอุ้มน้ำได้น้อยนะคะ ซึมน้ำได้ช้านะคะ ก็จะเกิดน้ำขังบริเวณผิวดินมาก เกิดการไหลบ่าผิวหน้าดิน ทำให้เกิด น้ำท่วมฉับพลันได้นะคะ นอกจากนี้ยังรวมถึงการใช้ ที่ดินนะคะ ลักษณะภูมิประเทศและการใช้ประโยชน์ที่ดินด้วยนะคะ ถ้าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่โล่งเนาะ ไม่มีพืช ไม่มีรากพืชในการเกาะยึดดินนะคะ ไม่มีรากพืชในการช่วยยึดดินแล้วก็อุ้มน้ำไว้นะคะ เมื่อฝนตกลงมานะคะ ก็จะเกิดน้ำไหลบ่าผิวหน้าดินมาก เกิดน้ำท่วมฉับพลันขึ้นได้นะคะ ปัญหาอีกอันนึงก็คือปัญหาน้ำเสียค่ะนะคะ ปัญหาน้ำเสียเนี่ยเกิดจากกิจกรรมที่ใช้น้ำในประเภทต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้อุปโภคบริโภคนะคะ ใช้ในการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวบริการหรือแม้แต่ในภาคการเกษตรเองก็ตามนะคะ ในภาคการอุปโภคและบริโภคนะคะ ก็คือการปล่อยน้ำเสียออกจากครัวเรือนนะคะ ที่ไม่มีการบำบัดนะคะ ลงสู่แม่น้ำลำคลอง แถวแถวแบบโดยเฉพาะพวกบ้านจัดสรรที่ปล่อยน้ำออกมาแล้วก็ไม่ได้มีโรงบำบัดก่อนนะคะ รวบรวมน้ำจากหลายๆหลังคาเรือนนะคะ แล้วก็ปล่อยลงไปทีเดียว ซึ่งทำให้เกิดภาวะน้ำเสียนะคะ รวมถึงอุตสาหกรรมด้วย แล้วก็การท่องเที่ยวอย่างเช่นโรงแรมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็ไม่ได้มีการบำบัดน้ำก่อน อาจจะเนื่องจากว่าต้นทุนนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ตระหนักถึงมากนัก ก็เลยทำให้เกิดสภาพน้ำเสียในแม่น้ำลำคลอง รวมถึงการเกษตรค่ะ การเกษตรที่มีการใช้สารเคมีหนักๆนะคะ ฉีดพ่นยาฆ่าแมลงอย่างเต็มที่เลย มีการใช้ปุ๋ยอย่างเต็มที่เลยนะคะ ปุ๋ยเคมีไม่ใช่สารเคมีที่ร้ายแรง ไม่ใช่สารพิษนะ ปุ๋ยเคมีไม่ใช่สารพิษ ไม่ใช่สารเคมี แต่เป็นธาตุอาหารพืชเนาะ แต่อย่างไรก็ตามถ้ามีการใช้เยอะ ทุกสิ่งอย่างถ้าเกินไป ถ้ามีคำว่าเกินไปก็คือไม่ดี การใช้ปุ๋ยมากเกินไปนะคะ มันก็จะทำให้ เหลือจากพืชดูดใช้แล้วมันก็จะน้ำก็จะละลาย แล้วก็เป็นไง ไหลลงสู่แม่น้ำลำคลองค่ะ เกิดมลพิษทางน้ำเนี่ย เกิดเขาเรียกแหนเนาะ ผักตบชวา รวมถึงพืชน้ำต่างๆ เกิดขึ้นมากนะคะ แล้วก็ทำให้น้ำเน่าเสียได้นะคะ รวมถึงการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่เยอะเกินไปด้วยนะคะ มันก็จะไหลลงสู่แม่น้ำลำคลอง ทำให้เกิดน้ำเสียได้นะคะ นอกจากนี้นะคะสารพิษต่างๆที่ทำให้เกิดน้ำเสียแล้วยังมีพวกโลหะหนักนะคะ ที่จะเป็นอันตรายกับทั้งคนแล้วก็สัตว์ด้วย ตัวอย่างเช่นปลอดตะกั่วนะคะ แล้วก็ตะกอนขนาดเล็กที่มันจะมาจาก สารเคมีพวกนี้ด้วยนะคะ ปัญหาอีกอันนึงคือปัญหาแหล่งเก็บกักน้ำนะคะ จำเป็นจะต้องมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงแหล่งเก็บกักน้ำให้มีประสิทธิภาพนะคะ เนื่องจากว่าก็ มีการใช้มาอย่างยาวนานแล้วจำเป็นจะต้อง ตรวจดูสภาพให้มีความพร้อมอยู่เสมอนะคะในช่วงที่เป็นฤดูฝนนะคะก็จะต้องมีการระบายน้ำอย่างดีไม่ใช่ประตูน้ำเสียไป2ประตูอย่างเงี้ยนะคะระบายน้ำไม่ทันก็เกิดน้ำท่วมได้นะคะต้องมีการบำรุงรักษาอยู่เสมอนะคะขุดคลอง เขาเรียกอะไรคลองระบายน้ำนะคะก็ต้องมีการรักษา ให้มีการไหลของน้ำได้ดีอยู่เสมอนะคะแล้วก็ ปัญหาอีกอันนึงคือปัญหา ประสิทธิภาพการใช้น้ำนะคะในภาคการเกษตรที่มีการใช้น้ำมากเนี่ยนะคะเกษตรกรบางรายก็ยังเป็นเกษตรกรรุ่นเก่าเนาะยังไม่ได้ตระหนักถึงการใช้น้ำที่ฟุ่มเฟือยมากนักนะคะเพราะว่าสมัยก่อนประเทศไทยคืออู่ข้าวอู่น้ำเลยอยากปลูกอะไรมีน้ำนะคะสามารถปลูกได้ง่ายปลูก ฝรั่งเขาเคยบอกว่าประเทศไทยนะแค่เอาเมล็ดโยนไปตรงไหนนะคะ พืชก็ขึ้น เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยดินดีน้ำดีนะคะแต่ในปัจจุบันเปลี่ยนไปแล้วเนื่องจากว่าสภาวะโลกร้อนนะคะน้ำไม่ได้ดีเสมอไป จึงมีการส่งเสริมให้เกษตรกรนะคะมีการ เพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำนะคะคำว่าประสิทธิภาพการใช้น้ำก็คือ ใช้น้ำน้อยแต่ให้ผลผลิตเยอะนะคะโดยการใช้พืชปลูกพืชคลุมดินนะคะหรือว่าใช้วัสดุคลุมดินนะคะหรือมีการขุดบ่อในครัวเรือนของตัวเองนะคะ แล้วก็ในช่วงที่มีปัญหาฝนแล้งเราก็จะสามารถใช้น้ำในครัวเรือนของตัวเองได้นะคะในไร่นาของตัวเองได้นะ ปัญหาที่6ค่ะคือปัญหาสภาพน้ำเค็มแทรกดันเข้ามานะคะในแผ่นดินซึ่งปัญหานี้นะคะมักจะเกิดในช่วงฤดูแล้งนะช่วงฤดูแล้งเนี่ย น้ำในน้ำใต้ดินระดับน้ำใต้ดินเนี่ยจะลดต่ำลงนะคะแล้วก็น้ำทะเลหนุนขึ้นมานะคะแล้วก็ปนเปื้อนกับน้ำที่อยู่ใต้ดินนะคะซึ่งน้ำเค็มอันนี้นะคะมันก็จะก่อให้เกิดความเสียหายกับพื้นที่เพาะปลูกนะคะรวมถึงน้ำที่ใช้อุปโภคบริโภคด้วยนะคะ ปัญหาที่เกิดน้ำเค็มแทรกตัวเข้ามานะคะส่วนใหญ่จะเกิดในเมืองแถวๆที่ใกล้ๆบริเวณปากแม่น้ำนะคะสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามอะไรพวกนี้นะคะที่อยู่ใกล้ๆปากแม่น้ำก็จะโดนปัญหาเนี้ยค่อนข้างมากนะคะ รัฐบาลก็จะต้องมีการบริหารจัดการน้ำนะคะ หน่วยงานภาครัฐนะคะจะต้องมีการใช้น้ำจืด ที่เก็บกักไว้ในเขื่อนต่างๆเนี่ยนะคะก็จะต้องปล่อยน้ำลงมาผลักดันนะคะผลักดันน้ำเค็มที่มันทะลักเข้ามาเนี่ยให้ออกไป นะคะโดยเฉพาะบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีนเนี่ยนะคะ ปล่อยน้ำจากเขื่อนที่เป็นเขื่อนใหญ่ของประเทศตัวอย่างเช่นเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์นะคะปีหนึ่งเราใช้น้ำถึงประมาณ 2,500 ล้านลูกบาศก์เมตรในการปล่อยให้มันลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีนเนี่ยเพื่อผลักดันน้ำเค็มออกไปนะคะซึ่งเป็นปริมาณค่อนข้างเยอะนะคะก็ย้อนกลับไปถึงการใช้น้ำที่ในการรักษาระบบนิเวศนะคะก็คือส่วนนี้นี่เองนะคะ และปัญหาเนี้ยนะคะก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นนะคะเพราะว่า มีการใช้น้ำบาดาลเยอะขึ้นด้วยนะคะรวมถึงมีการเติม น้ำบาดาลลงไปน้อยลงเพราะฝนตกน้อยลงนะคะเขาจึง มีโครงการธนาคารน้ำบาดาลนะเคยได้ยินใช่ไหมคะนอกจากว่าจะเก็บน้ำไว้ รักษาใช้ในช่วงฤดูแล้งได้แล้วนะคะยังเป็นการรักษาระดับน้ำใต้ดินไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องน้ำเค็มผลักดันเข้ามาด้วยนะคะ เราในประเทศเราก็จะมีแถวๆบริเวณปากแม่น้ำเนี่ยนะคะก็จะมีสถานีวัดน้ำเค็มนะคะในหลายพื้นที่นะคะเพื่อวัดว่าในตอนนี้นะคะ น้ำความเค็มของน้ำน่ะอยู่ในระดับไหนแล้วนะคะเพื่อจะได้มีมาตรการในการป้องกันนะคะตารางนี้ภาพนี้นะคะอาจารย์หามาได้จากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติอีกแล้วเนาะนะคะสรุปนะวันที่ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ27 ธันวาคม 2564 นะคะ ซึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่มีน้ำค่อนข้างเยอะคล้ายๆปีนี้แหละนะคะถ้าใครอยากหาปีล่าสุดสามารถไปหาได้เหมือนกัน นะคะ ในปี 64 เป็นปีที่ค่อนข้างน้ำเยอะเหมือนกันนะคะดังนั้นมันก็จะไม่ค่อยเป็นอยู่ในระดับวิกฤตเท่าไหร่นะคะในระดับในถ้าเกิดเห็นเป็นต้นสีเขียวๆเนี่ยก็คือระดับปกติแต่ถ้าเริ่มเป็น มีสัญลักษณ์เป็นต้นพืชสีแดงเนี่ยแสดงว่าเริ่มอยู่ในระดับวิกฤตแล้วสำหรับภาคการเกษตรนะคะสำหรับภาคอุปโภคบริโภคนะคะถ้าเป็นเหมือนกันเลยถ้าเป็นสีเขียวนะคะก็ปกติถ้าสีเหลืองนี่เริ่มเตือนภัยแล้วแต่ถ้าสีแดงปุ๊บก็วิกฤตแล้วนะคะจะเห็นได้ว่า ปี 64 เนี่ยปีที่น้ำยังค่อนข้างเยอะนะคะก็จะในแต่ละพื้นที่เนี่ย ระดับน้ำความเค็มของน้ำในสถานีวัดน้ำแต่ละที่ก็ยังอยู่ในระดับปกติอยู่นะคะ สาเหตุของการที่น้ำประปาเค็มนะคะ ย้อนกลับไปตรงนี้นะที่ทำมีน้ำเค็มแทรกเข้ามาในแผ่นดินนะคะซึ่งจะเกิดปัญหาให้กับแหล่งเพาะปลูกรวมถึงน้ำอุปโภคบริโภคด้วยนะคะน้ำตรงนี้นี่แหละนะคะ เมื่อภาวะน้ำประปาเค็มนะคะเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเมื่อน้ำจืดในแผ่นดินเนี่ยน้อยลงนะคะระดับน้ำจืดในแม่น้ำลำคลองนะคะหรือรวมถึงน้ำใต้ดินเนี่ยมีระดับต่ำลงเนื่องจากว่าเรามีฝนตกน้อยอย่างเงี้ยนะคะมีระดับต่ำลงแล้วก็น้ำทะเลหนุนสูงขึ้นนะคะทำให้น้ำทะเลเนี่ยเขาทะลักเข้ามาสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะพอทะลักมาสู่แม่น้ำเจ้าพระยาก็เป็นแหล่งน้ำที่การประปานครหลวงเนี่ยใช้นำมาผลิตน้ำประปาให้พวกเรานะคะ อันนี้พูดถึงในกรุงเทพมหานครเนาะแต่ว่าโดยการประปาส่วนภูมิภาคก็จะลักษณะคล้ายๆกันนะคะ น้ำทะเลเนี่ยก็จะดันเข้ามาสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยการประปานครหลวงก็จะมีการดูดน้ำตรงนี้นำไปใช้นะคะพอนำไปใช้น้ำที่นำไปใช้เนี่ยมันก็มีเกลือปนเนาะนะคะแต่ว่าในกระบวนการผลิตน้ำประปาของการประปานครหลวงนะคะก็ยังสามารถผลิตน้ำประปาที่ยังมีคุณภาพให้กับประชาชนได้อยู่ตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลกนะคะแต่เพียงแค่ว่า มันจะมีรสเค็ม มีรสเจือนๆก่อยๆอยู่ติดไปนะคะ อันเนื่องมาจากมันมีการปนของน้ำทะเลเข้ามาในน้ำดิบเนี่ยนะคะ แล้วก็ส่งไปที่ครัวเรือนนะคะ อาจารย์จำได้ว่าในกรุงเทพมหานครเราเจอน้ำประปาเค็ม เมื่อประมาณ 2 หรือ 3 ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ น้ำประปาในกรุงเทพนี่คือแทบกินไม่ได้เลยในมหาลัยเกษตรเนี่ยนะคะ น้ำเค็มนะคะ แล้วก็ เขาก็แนะนำว่าสำหรับคนที่มีสุขภาพดีสภาพร่างกายปกตินะคะ ก็สามารถดื่มได้ตามปกติเลย เพราะว่าเขามีมาตรฐานการผลิตน้ำประปาตามปกติ แต่สำหรับผู้ป่วยโรคไตผู้สูงอายุแล้วก็เด็กเล็กเนี่ยนะคะ ก็อาจจำเป็นจะต้อง งดบริโภคน้ำประปาประเภทนี้นะคะ มาเรื่องสุดท้ายค่ะนะคะ คลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วก็เรื่องสุดท้ายด้วยนะคะ คุณภาพน้ำนะคะ นอกจากปริมาณน้ำนะคะ ที่เราจะต้องคำนึงถึงแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงมากๆเลยคือคุณภาพน้ำนะคะ ซึ่งคุณภาพน้ำเนี่ยก็จะมีการระบุ หลักเกณฑ์ในการกำหนดคุณภาพน้ำในน้ำประเภทต่างๆ แตกต่างกันออกไปนะคะ โดยรวมๆแล้วนะคะ ข้อมูลคุณภาพน้ำที่สำคัญที่เขามาใช้เป็นเกณฑ์นะคะ มีอะไรบ้างนะ อันแรกคือค่า pH หรือค่าความเป็นกรดด่างของดิน ของน้ำนะคะ ค่าความเป็นกรดด่างของน้ำนะคะ ควรจะอยู่ในช่วงกลางนะคะ กลางก็ถ้ากลางเนี่ย pH เท่ากับประมาณ 7 นะ pH เท่ากับประมาณ 7 หรือบางทีอาจจะเห็นประมาณ 6 เนี่ยก็ได้นะคะ อยู่ในช่วงกลางๆนะคะ ถึงจะดีนะคะ เป็นกรดมากเกินไป เป็นด่างมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ค่าการนำไฟฟ้าค่ะ ค่าการนำไฟฟ้าเราเรียกว่า electrical conductivity หรือว่าชื่อเล่นมันก็คือ EC นะคะ ค่าการนำไฟฟ้านี่จะบอกถึงอะไร บอกถึงค่าความเค็มค่ะ ย้อนกลับไปถึงสถานีวัดน้ำเนี่ยนะคะ เขาวัดค่าความเค็มค่ะ หรือว่าค่า EC นั่นเองนะคะ ค่าความเค็มของน้ำมีความสำคัญอย่างไร คือถ้าน้ำเค็มมากนะคะ ก็จะเป็นน้ำที่มีคุณภาพไม่ดีสำหรับการอุปโภคบริโภค รวมถึงน้ำทางภาคการเกษตรด้วยนะคะ ควรจะต้องมี EC ที่เหมาะสมนะ เพราะจะเป็นอันตรายกับพืชปลูกนะคะ ปริมาณของแข็งทั้งหมดที่ละลายได้นะคะ หรือว่า total solid total dissolved solid นะคะ ก็จะมีผลกับน้ำที่ใช้อุปโภคบริโภค ก็คือปริมาณน้ำ1ลิตรเนี่ย มีของแข็งที่มันลอยอยู่ในน้ำเนี่ยนะคะ ที่มันไม่สามารถละลายได้อยู่กี่มิลลิกรัม นะคะ ถ้ามีเยอะปุ๊บน้ำมันเนี่ยก็จะไม่เหมาะสมสำหรับเป็นน้ำใช้อุปโภคบริโภคแล้วนะคะ ค่าความเค็มค่ะ อันนี้แตกต่างจากค่า EC นะคะ อันนี้บอกถึงปริมาณเกลือค่ะ ที่มีอยู่ที่ละลายอยู่ในน้ำ1ลิตรนะคะ ค่าความเค็มเนี่ยจะบอกถึง ปริมาณเกลือที่ละลายน้ำเป็นหน่วยการค่าการนำไฟฟ้านะคะ ค่าความขุ่นของน้ำนะคะ นี้จะบอกถึง ถ้าสมมติน้ำมีความขุ่นมากนะคะจะแสดงว่ามีแสงที่จะส่องลงไปถึงน้ำหรือถึงชั้นน้ำด้านล่างนะคะได้น้อยเพราะมันขุ่นนะคะพอมีแสงส่องลงไปได้น้อยปุ๊บนะคะพืชน้ำหรือจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำเนี่ยที่ต้องการใช้แสงในการสังเคราะห์แสงนะคะ ก็จะไม่มีนะคะไม่มีแสงแล้วก็พืชน้ำมันก็จะตายไปแล้วก็เกิดน้ำเน่าเสียในที่สุดนะคะอุณหภูมิน้ำค่ะควรจะต้องอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะคะน้ำร้อนเกินไปก็ไม่ได้นะอย่างน้ำในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะในกระบวนการบำบัดน้ำนะคะนอกจากจะเอาสารเคมีออกแล้วต้องมีการปรับอุณหภูมิก่อนปล่อยลงไปในน้ำด้วยนะคะ ถ้าอุณหภูมิน้ำที่ไม่เหมาะสมปล่อยลงไปนะคะแล้วก็ทำให้น้ำในแม่น้ำลำคลองมีอุณหภูมิเปลี่ยนไปเนี่ยปลาก็จะตายนะคะ ค่าความสัมพันธ์ระหว่าง สัดส่วนของโซเดียมแคลเซียมแล้วก็แมกนีเซียมเราเรียกว่า sodium absorption ratio หรือว่า SAR อันนี้สำคัญมากนะคะ สำหรับน้ำที่ใช้ในภาคการเกษตรนะคะถ้า น้ำนะคะมีค่า SAR ค่อนข้างสูงจะส่งผลทำให้ดินมีค่า SAR ค่อนข้างสูง พอสูงปุ๊บนะคะจะส่งผลต่อสมบัติทางกายภาพของดินเป็นอย่างยิ่งนะคะพืชก็จะ ไม่เหมาะสมสำหรับการปลูกพืชนะคะอีกอันหนึ่งที่ต้องดูเลยก็คือคลอไรด์นะคะมีปริมาณคลอไรด์ในน้ำสูงก็จะไม่เหมาะสมทั้งน้ำกินแล้วก็น้ำใช้ด้วยนะคะ สามตัวนี้เราคุ้นหูกันดีค่ะค่า DO นะคะปริมาณออกซิเจนที่ละลายน้ำได้ค่า BOD ก็คือปริมาณออกซิเจนที่ใช้ย่อยสลายสารประกอบอินทรีย์ด้วยกระบวนการทางชีวภาพนะคะ แล้วก็ค่า COD นะคะก็คือค่าปริมาณออกซิเจนที่ ย่อยสลายสารอินทรีย์ด้วยกระบวนการทางเคมีอันนี้เรารู้จักกันดีนะคะที่เราต้องดูเป็นพารามิเตอร์ที่ใช้วัดคุณภาพน้ำนะคะแล้ว2ตัวสุดท้ายค่ะคือปริมาณไนเตรตฟอสเฟตที่ละลายน้ำได้นะคะถ้าเกิดสมมติมีมากก็จะไม่เหมาะสมสำหรับการดื่มการกินการใช้นะคะ แล้วก็รวมถึงน้ำที่อยู่ในแหล่งน้ำด้วยนะคะถ้าเกิดมีไนเตรตฟอสเฟตเยอะเนี่ยจะทำให้เกิดวัชพืชในน้ำเยอะนะคะสร้างปัญหามลพิษทางน้ำไปอีกนะคะ อย่างที่แจ้งไปแล้วนะคะว่ามาตรฐานคุณภาพน้ำแต่ละ ประเภทนะคะก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะขึ้นอยู่กับ ความเซนซิทีฟของการนำไปใช้นะคะถ้าเป็นน้ำใช้บริโภคน้ำกินเนี่ยนะคะมาตรฐานการวัดก็จะต้องเข้มงวดนิดนึงนะคะเพื่อให้เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับสุขภาพของคนนะคะ เขาก็จะมีมาตรฐานย่อยๆที่จำเป็นจะต้องวัดเพิ่มเติมตัวอย่างเช่นนะคะสีความขุ่นกรดด่างอย่างเงี้ยนะคะรวมถึงค่าสารเคมีต่างๆที่ละลายในน้ำเช่นเหล็กแมกนีเซียมทองแดงสังกะสีนะคะพวกโลหะหนักคลอไรด์ฟลูออไรด์นะคะไนเตรตเนี่ยแล้วก็ความกระด้างของน้ำนะคะ ความกระด้างถาวรแล้วก็ปริมาณ total dissolved solid ด้วยนะคะ ปริมาณสารทั้งหมดที่ละลายได้นะ อันนี้ก็ต้องวัดนะคะ รวมถึงสารพิษต่างๆที่ต้องแทบจะไม่มีในน้ำเลย ต้องมีอยู่ในปริมาณน้อยมาก เพราะเป็นน้ำกินน้ำใช้นะคะ มีสารหนูไซยาไนด์ ตะกั่วปรอทแคดเมียม แล้วก็ซีลีเนียมนะคะ แล้วก็ค่า บักเตรีต่างๆนะคะ ก็จะต้องมีค่าพวกแบคทีเรียที่ทำให้ก่อเกิดโรคน้อยนะคะ น้อยมากๆเลยนะคะ อันนี้สารเคมีต้องไม่มีเลยนะคะ ส่วนค่าพวกแบคทีเรียต่างๆต้องไม่มีเลยหรือว่าน้อยมากนะคะ เนื่องจากว่ามันเอามาใช้อุปโภคบริโภคเนาะนะคะ สำหรับคุณภาพน้ำใต้ดิน อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ น้ำใต้ดินก็จำเป็นต้องมีการวัดคุณภาพนะคะ สิ่งที่เขาวัดได้ก็จะเป็นสิ่งที่เขาจะมาใช้วัดนะคะ ตัวอย่างเช่น สารอินทรีย์ที่ระเหยได้ง่ายนะคะ ก็จะวัดเหมือนกัน พวกโลหะหนักต่างๆนะคะ อันนี้อาจจะเกิดขึ้นมาจากการปล่อยน้ำเสียนะคะ จากโรงงานอุตสาหกรรม การใช้สารเคมีจากภาคการเกษตรที่มากเกินไปนะคะ ทำให้ พวกสารเคมีหรือโลหะหนักต่างๆเนี่ยมันสะสมลงมาสู่น้ำใต้ดินนะคะ ที่ต้องดูคือมีอะไรบ้างแคดเมียมนะคะ โครเมียม ทองแดง ตะกั่ว แมงกานีส นิกเกิล สังกะสี สารหนูส้วมเป็นสารพิษทั้งสิ้นนะ ซีลีเนียม แล้วก็ปรอทนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ควรจะต้องวัดในน้ำใต้ที่เป็นพารามิเตอร์ในการวัดคุณภาพน้ำใต้ดินนะคะ ก็คือสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชหรือว่า pesticide ต่างๆนะคะ เช่น คลอเดนนะคะ ดิลดินนะคะ อันนี้ T4D นี่เขาเลิกใช้ไปแล้วนะคะ DDT อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะ ก็จำเป็นจะต้องมีน้อยนะคะ มีน้อย มาตรฐานน้ำคุณภาพน้ำชลประทานค่ะ ซึ่งกำหนดโดยกรมชลประทานนะคะ เขาก็ระบุมาตรฐานของน้ำคุณภาพน้ำชลประทานด้วยเหมือนกัน โดยใช้ 6 ดัชนีนะคะ มีอะไรบ้าง มีอุณหภูมิค่ะ จะต้องไม่เกิน 40 องศานะคะ ค่าความเป็นกรดเป็นด่างหรือค่า pH อยู่ในช่วงปานกลางนะคะ 6 ถึง 8 6.5 ถึง 8.5 EC ต้องไม่เกิน 2,000 นะคะ ไมโครโมลต่อเซนติเมตร ค่าความเค็มที่มีเกลือเนี่ยนะคะ ต้องไม่เกิน 1 กรัมต่อลิตร น้ำ 1 กรัมต้องมีเกลือไม่เกิน 1 น้ำ 1 ลิตร ขอโทษค่ะ ต้องมีเกลือไม่เกิน 1 กรัมนะคะ ค่า DO นะคะ ต้องไม่เกิน 2 มิลลิกรัมต่อลิตร แล้วก็ค่า ของแข็งที่ละลายน้ำได้นะคะ ต้องไม่เกิน 1,300 มิลลิกรัมต่อลิตร อันนี้เป็นคุณภาพของน้ำชลประทานนะคะ นอกจากนี้ค่ะ คุณภาพน้ำที่ใช้ในการเพาะปลูก ก็มีการกำหนดเหมือนกัน เพราะว่าคุณภาพน้ำที่ไม่ดีนะคะ ก็จะส่งผลต่อการ ต่อพืชนะคะ ต่อพืชที่ใช้ปลูกนะคะ มีอะไรมั่ง ค่า pH ค่ะ คือค่าความเป็นกรดเป็นด่างต้องอยู่ในช่วงประมาณกรดอ่อนนะคะ จนถึงด่างอ่อนๆนะคะ ถ้าเกินมากกว่านี้นะคะ ก็จะทำให้ดินเป็นกรดหรือเป็นด่างมากเกินไป ก็จะส่งผลเสียต่อพืชนะคะ อุณหภูมิก็เช่นเดียวกันค่ะ ไม่เกิน 40 องศา TDS นะคะ ค่าของแข็งทั้งหมดที่ละลายได้ต้องไม่เกิน 1,900 นี่จะมากกว่าน้ำชลประทานนะคะ เนื่องจากว่าอันนี้ใช้เพาะปลูกนะ ไม่ได้ให้คนกินไม่เป็นไรนะคะ ค่า EC ค่ะ ค่าการนำไฟฟ้าอย่างที่บอก อันนี้ก็สำคัญสำหรับภาคการเกษตร น้ำที่ใช้ในการเกษตรต้องดูนะคะ ถ้า EC มาก ลดลงไปในดินปุ๊บก็จะทำให้ ดินเนี่ยมีความเค็มมากนะคะ ก็จะส่งผลทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้หน่วยเป็นเดซิเนาะตัว D นะคะ เดซิซีเมนต่อเซนติเมตรนะคะ แคลเซียมค่ะ ปริมาณแคลเซียมคลอไรด์ซัลเฟตเนี่ยนะคะ จะต้องไม่เกินค่าที่กำหนด รวมถึงอันนี้สำคัญเหมือนกัน SAR หรือ Sodium Absorption Ratio นะคะ มีอัตราส่วนระหว่าง โซเดียม แคลเซียม แล้วก็แมกนีเซียมเนี่ยจะต้องไม่เกิน 4 4 นะคะ ถ้าสมมุติมีมากก็จะส่งผลทำให้ <coughs> ดินเนี่ยมีค่า SAR ค่อนข้างสูง แล้วก็ที่แน่ๆเลยส่งผลต่อสมบัติทางกายภาพของดินนะคะ ดินก็จะระบายน้ำไม่ดีนะคะ ดินเขาเรียกดินฟูมันก็จะระบายน้ำไม่ค่อยดีนะคะ สำหรับภาคการเกษตรที่จำเป็นจะต้องเข้มงวดเรื่องน้ำมากนะคะ ในการใช้ก็คือกล้วยไม้ตัดดอก เนื่องจากว่ากล้วยไม้เนี่ยนะคะ เป็นพืชที่ขายตามราคาตามคุณภาพ ไม่ได้ขายตามปริมาณ เนาะ บางทีเราปลูกผักอะค่ะ เขาก็ชั่งกิโลขาย แต่กล้วยไม้อะค่ะ ไม่ได้ขายตามปริมาณอย่างเดียวนะคะ เขายังดูคุณภาพของใบ คุณภาพของดอกด้วย ซึ่งเป็นตัวกำหนดราคา ดังนั้น แล้วก็ใบกับดอกเนี่ย มันก็จะเซนซิทีฟกับน้ำมากนะคะ กล้วยไม้นี่ขึ้นชื่อมากเลยว่า น้ำนี่เซนซิทีฟมาก ค่าความเป็นกรดเป็นด่างค่ะ ต้องไม่เกิน ต้องประมาณ 5-6 ไม่ด่าง แล้วก็ไม่กรดจนเกินไปนะคะ ถ้ามากกว่านี้ปุ๊บก็จะมีผลกับใบแล้วก็ดอก ทำให้มันไม่สวย ราคาก็จะตกนะคะ EC นี่สำคัญมากสำหรับกล้วยไม้นะคะ ความเค็มต้องไม่เกิน 0.75 นะคะ SAR สำคัญมากเหมือนกันสำหรับกล้วยไม้นะคะ จริงๆสำคัญหมดเลย <laughs> นะ แล้วก็มีโซเดียมนะคะ โซเดียมคลอไรด์ซัลเฟตนะคะ แล้วก็ไบคาร์บอเนตเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะคะสำหรับกล้วยไม้ จารย์โน้ตไป 3 ตัวนี้สำคัญมากนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีไม่ตรงตามมาตรฐานนะคะ ผลผลิตของกล้วยไม้ก็อาจจะไม่ได้คุณภาพด้วยนะคะ นอกจาก เกษตรทางด้านพืชแล้วเนาะ ทางด้านปศุสัตว์ค่ะ การเลี้ยงสัตว์ ก็มีการกำหนดมาตรฐานคุณภาพน้ำสำหรับเลี้ยงสัตว์เหมือนกัน เพราะว่าสัตว์ก็ต้องเอาไปใช้กินนะคะ น้ำที่เหมาะสม คุณภาพน้ำที่เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงสัตว์นะคะ จะต้องมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างไม่เกิน ประมาณ 6.8 ถึง 7.5 นะคะ ค่าความขุ่นค่ะ ต้องไม่เกิน 30 นะคะ เขากำหนดค่า ปริมาณของแข็งทั้งหมดที่ละลายน้ำด้วยได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ค่าความเป็นด่างหรือว่า total alkaline นะคะ ฟอสเฟต ซัลเฟตนะคะ ค่าปริมาณแบคทีเรียทั้งหมด อันนี้ก็จะมีส่งผลทำให้ สัตว์เนี่ยเกิดป่วยเนาะถ้าต้องกินอะไรที่มีแบคทีเรียเยอะนะคะ fecal coliform นะคะปริมาณคลอโรฟอร์มในน้ำเนี่ยถ้ามีเยอะก็จะทำให้สัตว์ป่วยเนี่ยเกิดท้องเสียเกิดขึ้นแล้วก็เป็นต้นเหตุของโรคต่างๆก็จะทำให้ ก็ต้องมีการกำหนดเพิ่มขึ้นจากมาตรฐานน้ำอื่นๆด้วยนะคะ สำหรับอาจารย์นะคะในเรื่องของคุณภาพน้ำกับชีวิตมนุษย์นะคะก็ ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็หวังว่านิสิตทุกคนนะคะจะได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอที่อาจารย์ได้จัดทำขึ้นนะคะแล้วก็สำหรับ4คลิปที่ผ่านมานะคะถ้ามีใครมีปัญหาอะไรสามารถถามอาจารย์ในชั้นเรียนหรือว่าใน Google Classroom หรือใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดี